ซิลวานัสพบกับอาร์ทัส
อะไรอ่ะมันบอกว่าอะไรนะ
เจ้าจะต้องทรมานไม่จบสิ้น
อ๋อโอเคถ้ามาเล่นมาเล่นมาเล่นไม่ทันไม่เป็นไม่มีปัญหาให้อภัยให้อภัย
ข้าสู้เพื่อคนของข้า
ขออีโวชาแมนที่ใส่ยอกจัดไปน้องชาย อีโวชาแมนนะที่ใส่ยอกด้วยโอเค อีโวชาแมนที่ใส่ยอกโอเค
อ้าวพาแขกมาด้วยเหรอเนี่ยพาแขกมาด้วยเหรอเนี่ย
พอมีภาพพอมีภาพอยู่
อลังการ เสร็จแล้ว
มีภาพมีภาพมีภาพพี่สอนซื้อแพ็ค บิสคอนไหมครับอันนั้นไม่ได้รับซื้อครับต้องต้องแบบซื้อในแอปของเกมนะถึงจะได้ส่วนลดนะถ้าแบบว่าถ้าเราไปซื้อสดอย่างนั้นน่ะพี่จะไม่ได้ส่วนลดไงก็คือซื้อเราก็ซื้อปกติเองได้นะครับ เสียงเหมือนไม่สบายเลยครับ วิดพื้นสร้างภูมิคุ้มกันหน่อยไหมพี่มางือสงสารพี่เถอะนะสงสารพี่เถอะช่วงนี้แบบหวัดลงคอนะฮะ เออมันก็ไปของมันได้เว้ยเด็กเรา อันนี้ก็ synchro
ซิซาเดลยืนหยัด
ถ้า synchro จะได้จะได้จะได้ไม่ได้ Stardust ต้องมีแปดดาวถึงจะได้ Stardust synchro ไม่ได้ synchro ไม่ได้ ค่า tempo เลยมันก็จะโดนไอ้นี่ใช่ไหม โดนดาบห้าใช่ไหม อ๋อ Exceed แทนครับอ๋อ Exceed ก็คือได้ตัวซ้ำใช่ไหมจะมีถาดสำรองสามสามสล็อต
ไว้ทุกให้คนตาย แล้วใช้ประโยชน์ พรสวรรค์ด้านมนต์ทุกรู้แจ้ง
เออแล้วก็ยิงมันไปเรื่อยต้อนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ล้มเองนะครับถ้ากลับไปเล่นพอสู้ใหม่ครับตอนตอนนี้โตอยู่สมัยไดโนเสาร์เลยเหรออ่า ค่อยๆเก็บการ์ดกลับมาได้ครับ แต่ถ้าจะรีบเลยก็ต้องแบบเก็บ mini set เอ่อกับชุดเพลงอ่ะอ่ะก็จะช่วยได้ก็จะก็จะฟื้นกลับมาแล้วก็
เลือกข้าเพื่อลิชคิง
อ่าอาจจะต้องเติมแพ็คเติมแพ็คเปิดเปิดแพ็คไอ้ที่มันใน standard อย่างละสิบแพ็คนะครับเพื่อเอาตำนาน
ซิซาเดลยืนหยัดมั่นคง
โอ้ดีว่ะอันนี้ได้จั่วด้วย อากามา เราอยากจั่วไหมหรือว่าเราอยากสร้างบอร์ดเราจะเอามันตายแล้วพี่ว่าดาบห้าไม่แย่เอาจริงดาบห้าไม่แย่แล้วก็ยัดเข้าหน้าไปเลย ใครก็ไม่อาจต้านทานเทสแลกได้หรอกนะ
ยังไง
ใครก็ไม่อาจต้านทานเทสลา รู้ซึ้งถึงโทสะ
พลังมนตรา
โอเคเนี่ย curve แม่งเต็ม curve แม่งเต็มเส้นไหนตกป่าครับรอบนี้ยังไม่ตกนะตกเดือนเมษายนนะครับไม่ต้องกลัวตกป่า เราเล่น Hearthstone อย่าไปกลัวตกป่า เชื่อมันระเบิดพอว่ะ มันจะฮิวยังไงอ่ะ อ๋อมันไม่ฮิวเชื่อมันระเบิดตี ยัดเข้าไปยัดเข้าไปเดี๋ยวเธอหน้าก็ Thunder Bringer มา
น่ากินจังเลย
ฮิวกลับมาแล้วว่ะ โอ้ Companion Companion อ๋อไม่มีเราไม่มีเบนเดนนี้ไม่มีเบนโจซอว่ะ
เสร็จแล้ว จงแหลกสลายใต้เปลวคลื่น
รบกวนรบกวนช่วยเคลียร์ด้วยครับผม <laughs> รบกวนช่วยเคลียร์ทางนี้ก่อนนะฮะเป็นไงสายม้าสายม้าเธอหน้าเจอม้าเคลือบเข้าไป แม่งลิงติดพิษว่ะ
แข่งกับเวลา
เธอหน้ามันรับเท่าไหร่วะรับสิบเอ็ด ตอนนี้เราสิบหกถูกป่ะสิบหกบวกสิบเอ็ดเป็นเท่าไหร่อ๋อมันจะมันจะไม่ดีโต้อะดิมันจะไม่ดีโต้อะดิต้องเอาหมาไปคาบอะ
ลงมือยังไงดี
ต้องเอาหมาไปคาบแล้วก็ฟอร์ด แมวเสก เคลื่อนย้ายไหมล่ะเคลื่อนย้ายอีกรอบหนึ่ง มึงฆ่าตรงไหนก็มีก็มีปัญหาบอกเลย โอ้โหขอเข้าไปแน่นๆทรงเน้นๆ
วิญญาณเจ้าเป็นของ
โอ้โหกำเนิดเกิดใหม่
จบกันแค่นี้แหละ
โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ตลกนะเนี่ยไม่ตลกนะเนี่ย สนับสนุนโดยเพจ LilightHS นะครับ เพจสตรีมเมอร์และร้านค้า Hearthstone นะครับ มีให้บริการทั้ง skin แพ็กการ์ด Travel Pass pre-order หรือแม้กระทั่ง Runestone เนาะสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับ แล้วก็ราคาถูกกว่าซื้อเองมากๆแน่นอนนะครับ ที่สำคัญคือพี่เป็นคนบริการเองนะครับ ดูแลทุกระดับประทับใจแน่นอนนะครับ อย่าลืมมาสนับสนุนพี่สอนด้วยนะจ๊ะมึง
เร็กซ่าพบกับลิชคิง
เรียกว่าถ้าเคลื่อนย้ายม้าแบบฉุกเฉิน
ทุกสิ่งที่ตายต้องรับใช้ข้า ดูสิว่าใครจะทนไฟได้บ้าง
นะครับ สบายสบายอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ย เราลืมเราต้องไปจัดชาแมนด้วยเดี๋ยวเล่นอันนี้เกมอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะ
อ้าว
เดี๋ยวเราไปเล่นชาแมนต่อ
พาแขกมาด้วยเหรอเนี่ย
ลืมลืมมันสนุกแล้วแม่งเพลินไง อุ้ยโดนว่ะ เวทใบแรกลบหนึ่งฮะ
มันชอบเสียงเครื่องสี
หาที่บวชเสร็จแล้ว
โอ้โห ผมลดไปห้าอย่างเจ็บ อันนี้เราไม่เล่นนะ
นิ่งก่อน
เดี๋ยวแม่งจั่วเคิร์ด ก็ต้องหน้าอีกสี่ก็ต้องขออีกสี่ ขอขออะไรได้หนึ่งก็ได้หนึ่งก็ได้อะ
ข้าเก็บเจ้าใส่ถุง
ขอบคุณธนกิจด้วยนะครับเป็นสมาชิกจริง
Spell D H.
สำหรับเป็นสมาชิกที่เดือนนะครับถ้าเลือกเปลดีเฮสทีไลโอกาส เจอแต่โกลาหล อวยมิเนียนทุกทีอ๋อก็จะเซ็งๆหน่อยนะ
เรา เราขอแค่ชิ้นเดียว
เอาเราซวยแล้วทีนี้ ต้องฟอร์ดตามนะ อันนี้สวิฟ อันนี้ เอาพึ่งได้พึ่งได้ อันนี้เราไม่เล่นนะเพราะว่าโอกาสจั่ว curse สูงมากนะครับจั่ว curse จั่ว curse นี่คือเราเราเราง่อยเลยเราง่อยรับประทานเลยนะฮะ
หยุด นั่นใครอ่ะ
โอเคทำให้เขาเล่นยากเนาะ อ่ะ เราต้องไปถึง turn ม้านะ ไปให้สุดปลายม้า โล่งแล้วเราเริ่มโล่งแล้วไม่ได้เดี๋ยวเรามีเรามีนี่อยู่เรามีความหวังของ LilightHS อยู่
เผ่ากริมโทเทมทนฟังเสียงเจ้ามานานพอแล้ว
ขอเวทไปหนึ่ง แม่งไม่ให้ด้วย นิสัยไม่ดี เราเหลือสัตว์ในกองปะเนี่ย
ข้า
เหลือฮอลโลฮาวเหลือ มุกก้า turn หน้าเจ็ดเป็น turn ของ turn ของไอ้นี่นะไฮดาโดรอน
เจ็บแค่ไหนก็ไม่เท่าโลกตายของเจ้า
จริงๆไฮด้าเนี่ยมีเพลงด้วยนะ
ผนึกเวทมนต์มัน
คนตายจงรับใช้ พร้อมคำ
อีกแล้วเหรอพี่มุกนี้แล้วเหรอพี่อันนี้มันเรายังไม่ไอ้นี่เลยนะเรายังไม่เจ็บเลยนะพี่ว่ายังยัง save ไว้ได้นะ โอ้ โอ้โหอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย ต้องเคลียร์หัวก่อนแล้วค่อยเคลียร์หางนะหัวไหนอะพี่แป้งมีตั้งกี่หัว อุ้ยโอ้ไม่โอ้เป็นสายพิษ เจ็บตรงที่เขาไม่รักเราเออนะโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ
อาณาจักรคนพาลเปี่ยมด้วยความเศร้า
เขามีซิลไหมถ้าเขามีซิลก็ก็จะเยี่ยๆหน่อยนะครับเจ็บจะขาดใจ อุ้ยรีมูฟ
ตาเจ้า
รีมูฟป่ะมันทำลายหรือรีมูฟ ทำลายป่ะ โอเค
เลือก
พอดีเรามันคนละรุ่นว่ะน้องน้องชายอ๋อถึงถึงถึงเอ้ยอาจจะต่อยหน้าลิโทเลยป่ะยี่สิบแปด
ชีวิต
เรามีเท่าไหร่ เรามีแปดสามยี่สี่อ่ะโอลิโต้นี่หว่า เรียบร้อย Big Hunter